โอเค
สวัสดีครับสมาชิก JBL ทุกท่านนะครับผมวันนี้แอดมินจะมาพามา unbox ตัว Pre-Processor ของ JBL SDP-55 นะครับเราจะมาดูกันว่า
ครับ
เขาให้อะไรมาบ้างกันบ้างแล้วตัวของเขาเนี่ย
อ่าฮะ
มีรูปลักษณะยังไงนะครับ เปิดกล่องกันเลยนะครับ ตื่นเต้นนะเนี่ยสั่นไปหมด
เปิดมากี่ตัวแล้วเนี่ย
เปิดมากี่ตัวก็ยังสั่น วันนี้พี่เจเป็นมือกล้องนะฮะ ครับ เรามาดูกันนะครับภายในกล่องก็ตามเคยนะครับมีคู่มือมาให้ JBL Signature นะฮะตัวนี้ ครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นชุดปลั๊กเขาเนาะ
นะฮะปลั๊กไฟ
ไฟที่เขาแถมมาก็จะเป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะยกไม่ไหวยก
โป๊ะอ๋อไม่ใช่
โอ้ยไม่หัก นะฮะอ๋อนี่ฮะเรามาดูกันนะครับนี่ภายในนี้ก็จะมีเป็นแพ็กเกจของชุด รีโมทเสาสัญญาณนะครับ Wi-Fi แล้วก็ปลั๊กแล้วก็สาย USB นะครับ
แต่ตัวนี้มีไมค์ไหมครับผม
ตัวนี้ครับมีไมค์มาด้วยฮะ
อ๋อ
ไมค์ไว้รับ setup ของ Direct Light
Direct Light นะครับตัวนี้มี Direct Light ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้ ใช่ครับก็ปรับจูนง่ายฮะ ที่เอาไปก็
อ่า
Direct Light นี่ต้องอะไรนะซื้อป่ะพี่เจหรือว่าไม่ต้องตัวเนี้ย
ตอนนี้เหรอครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับผมเห็นรู้สึกว่าเป็นเวอร์ชั่นเพราะว่าตอนนี้อัพเวอร์ชัน3แล้วนะ
ใช้มา
ที่วันนั้นเห็นคุยกับทางพี่อั๋น
อ๋อ เรามาดูพระเอกกันด้านหน้า
ระวัง
อ๋อโอเค
วอลลุ่มหัก
ระวังปุ๊บหลุดมือ ผมเสียตรงนี้แหละกี่แสนนะเนี่ย
280,000
<laughs> ที่อยู่ในมือผม280,000นะฮะคนถือกล้องสบายนะฮะแต่คนถือตัวนี้ลำบากนิดนึงนะครับ โอเค
อือ
เราแกะดู ด้านหลัง
อันนี้ โชว์ด้านหลังก่อน
ด้านหลังนะฮะนี่ครับเป็นปีตัวนี้จะเป็น16 Channel นะฮะ
อ่าฮะ
เป็น16 Channel แล้วก็มีภาค HDMI นะครับก็จะมีทั้งหมด
เดี๋ยวนี้ปีรุ่นใหม่ๆหน้าตาจะคล้ายๆกันซะส่วนใหญ่แล้วนะ
นะแต่ฝั่งยุโรปก็จะเหมือนกันหมด
อาจจะต่างเรื่อง accessory อุปกรณ์ภายใน
นะก็จะมีชุด XLR เนี่ย16 Channel แล้วก็ preamp RCA อีก7
อือฮึ
Channel
อือฮึ
อ๋อมีครบเหมือนกันหมดนะฮะ16แล้วก็ที่พิเศษก็คือด้านบนนี้ก็จะมีชุดรับสัญญาณที่เป็นปล่อยสัญญาณเป็นดิจิตอล Dante
อื
นะครับที่
ม
กลุ่มเรากำลังมาแรงแต่ว่าตอนนี้ที่ยังไม่มีใครเล่นกันเพราะว่า Power Amp แตก
โอ้ ที่รองรับ Dante ใช่ไหม
ที่เราก็คือ DCI เท่าไหร่พี่เจ200,000
200,000 กว่า
200,000กว่าเข้าไปแล้ว บวกอีกนี่400,000โอ้โหครึ่งล้านเข้าไปแล้วฮะ สำหรับ pre กับ power ยังไม่รวมลำโพงเลย
แต่อีกไม่นานครับ จะมีแถวสายสองลงอยู่ห้องหนึ่ง
มีครับมี เอา อะไรลองลงแดนเต้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ห้องคุณชาลีไม่ห้องผม
เอาเลย
สายสองเหมือนกัน
อันนี้ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูด้านหน้า ป๊ามมาดูเจ้าพระเอกเรานี้ฮะ
นี่ ยังรอครับยังรอ
ยังหล่อเลยนะฮะผม นี่ unbox กันแบบ สดๆเลยนะฮะ สวยนะฮะก็
อันนี้ยังไม่ได้เสียบไฟยังไม่ได้เข้านะครับผม
ใช่ตามสไตล์ยุโรปนะฮะก็เดี๋ยว ให้ดูหน้าตาประมาณนี้
ดูหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เรามา unbox นะครับพอดี
นะฮะ อุ้ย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 นี่ได้ Dolby โลโก้ตัวใหม่ที่ผมเคยบอกไว้อันนี้เป็น
โอ้
สิ
Dolby Version นะฮะ
ใช่เป็นพวกไอ้มันเป็นโลโก้ใหม่ที่ทาง Dolby เขาออกมาใหม่
อ๋อ
อันนี้แสดงว่าได้ล็อตใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้ล็อตใหม่
เพราะว่าพวกพี่อั๋นพวกป๋ากิจที่ดอนเมืองที่ได้ไปเนี่ย
ยังไม่ได้ตัวนี้อ๋อ
ยังไม่ได้ไปตัวนี้ เดี๋ยวลองดูตัวนี้
แสดงว่า Dolby ปลอม อันนี้ Dolby แท้
<laughs> เขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่
อ๋อเปลี่ยนโลโก้ใหม่
ใช่ ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็คือมาติดตั้งลูกค้านะครับผม
พี่เจมีอะไรฝากไหมฮะ ที่ชลบุรี
ที่ชลบุรีก็เลยมาแกะกล่อง unbox ตัว
ใช่
SDP-5 ของลูกค้านะครับจริงๆแล้ว
ติดทะเล
วิวทิวทัศน์นี่ครับดีครับ
บรรยากาศริมทะเลเลยฮะ
วิวอลังการนะครับผม คืออันนี้ฮะมาติดตั้งให้นะครับผม มาติดตั้งให้ทาง คุณโบ๊ทชลบุรีนะครับผม
เดี๋ยวประกอบเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเราถ่าย
เดี๋ยวทางแอดมินก็เดี๋ยว ไลฟ์สดอะไรนะ
สักนิดหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเป็นลง YouTube ไว้
ลง YouTube ไว้ฮะอันนี้ลง
นะครับผม
YouTube ก็คือประมาณนี้ครับ
โอเค
เดี๋ยวจะไปพาดูห้องรวมๆแล้วกัน
ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ unbox SDP-5 สวัสดีครับ
ครับครับ